นางรำนะครับจากโรงเรียนธาตุนารายณ์วิทยาครับดรแอนครับอายุเฉลี่ย สิบสามถึงสิบห้า ปีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนครับ
ธรรมบันดาลเกจิอาจารย์ทั้งเจดียา อีกหนึ่งประการนี้นะ ทรงคุณค่าคือวัฒนธรรม
วงดนตรีนะคะ ชื่อวงพื้นบ้านอีสานนะคะ เป็นวงโปงลางนะคะ นี่น้องๆนางรำยังยิ้มแย้มนะคะ ส่งความสุขให้กับชาวสกลนครนะคะ
ผู้สาวกะเลืองโซเล่าย้อยเชื้อชาติเวียดนาม เชื้อชาติจีนนั้นก็งามอยู่ตรงเขตทาง Amazing สกลนคร
The performance seventy-two years of gratefulness to His Majesty the King Maha Vajiralongkorn is a respect to the kindness of His Majesty the King. This performance is presented in the form of a royal celebration Positioned by students from That Narai School, showcasing tourism in Thailand, in Sakon Nakhon, a city of three virtues, which are Dhamma, culture, and nature, as well as the cultures of six ethnic groups that unite as one. การแสดงจากน้องๆ โรงเรียนธาตุนารายณ์นะคะ
มีแต่คนสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับอยู่ในขบวน
สวยงามและพร้อมเพรียงมากๆนะคะสำหรับขบวนลูกพระธาตุหลานพระธรรมนะคะ นางรำตัวน้อยนะคะ
มากราบนมัสตี มากราบนมัสตีศักดิ์สิทธิ์หลายดีสมคำวอนว่าขอเชิญมาได้ไม่ไกลไม่ไกลขอเชิญมาได้ไม่ไกลไม่ไกล อย่าลืมแวะซื้อผ้าไหม อย่าลืมแวะซื้อผ้าไหมมัดหมี่ถูกใจเถิบลังสรรค์เป็นกลุ่มโอท็อปสัมพันธ์เป็นกลุ่มโอท็อปสัมพันธ์ number one สวยงามจัง ลวดลายงามชื่อเสียงโด่งดังลวดลายงามชื่อเสียงโด่งดัง
แล้วเอาน้องมาห่มนอนบ่ได้ซ้อนไอ้สิไปโดดความตายไปลอยความลอยหงายอยู่หาดทรายเกยตื้นบืนไปได้สิลอยไปดองดองบืนไปได้สิลอยไปดองดองใจประสงค์หนักน้องจึงลอยลองโค้งมา อย่าเตะท่าดอกเด้อคน
สาวๆในขบวนฟ้อนนะครับยิ้มด้วยก็ได้นะครับ
สวยอยากได้ผมผู้มวยคนสวยไปนอนซ้อนนอนซ้อนผู้นอนซ้อนนอนซ้อนผู้นอนซ้อน
ชุดสวยมากนะครับ เป็นชุด แขนกระบอกนะครับ สีขาว แล้วก็ชุดผ้าคามแขนกระบอกนะครับ ใส่กับผ้าสิ้นนะครับ มัดย้อมด้วยผ้าย้อมคามครับ
บรรดานางรำจากบ้านพะเนานะคะ อีสานลำเพลิน
สวยงามมากครับ นางรำทุกคนนะครับที่อยู่ในขบวนฟ้อนนะครับ มาด้วยใจทั้งฝึกซ้อม เพื่อจะมารำถวายองค์พระธาตุเชิงชุมในครั้งนี้
รำด้วยรอยยิ้มนะคะมีความสุขนะคะ
ครับ อานิสงส์ผลบุญของนางรำนะครับ ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหนจะมีแต่ความสุขความเจริญ และก็ร่ำรวยทุกคนนะครับ